กราบสวัสดีครับอยู่กับเรา Starcar รถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์วันนี้อยู่กับผมปืน Starcar จะพามาดู Honda Jazz โฉม GE นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบโฉมใหม่อย่าง GK วันนี้พามาดูโฉม GE ขวัญใจวัยรุ่นหลายๆคนเลย วันนี้คันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เจ้าคันนี้นะครับเป็น Honda Jazz GE ปี 2012 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา มาในราคา 329,000 บาท และถ้ามาจากคลิปนี้แคปไปได้ในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีประกันภัยรถยนต์ แล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องยนต์นะครับ พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจเดี๋ยววันนี้พามารับชมกันเลย เริ่มกันในส่วนของด้านหน้ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะครับ นี่สำหรับโฉมนี้แน่นอน ไฟหน้านะครับก็จะได้เป็นดวงโตๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ซึ่งมันดูมีเอกลักษณ์มากนะครับเมื่อเทียบกับโฉมใหม่ๆอย่างโฉม GK แล้วตัวนี้นี่คือโดดเด่นมากๆนะครับนี่ดูได้เลยสวยๆเลยนะครับใสๆนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับผมและคันนี้ถึงแม้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ 1.5S นี่จะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับสเกิร์ตหน้านะครับสวยๆเลยคันนี้มาโฉมค่อนข้างสปอร์ตมากๆภายนอกนะแต่งมาให้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแล้วมาดูกันด้านข้างหน่อยนะครับว่าด้านข้างเจ้าคันนี้นี่มีอะไรกันบ้างนะครับก็นี่เลยมีในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กแต่งนะครับขอบ 17 นิ้วเดี๋ยวถ้าไม่เห็นยังไงเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูอีกทีนึงนะครับผมก็นี่เป็นล้อแม็กที่ค่อนข้างโอเคนะครับสวยๆเลยมีในเรื่องของฝุ่นเล็กน้อยแต่ตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดไปให้บอกเลยว่าสวยเหมือนใหม่แน่นอนนะครับผมอ่ะและในส่วนของด้านข้างครับมีอะไรอีกนี่นะครับมีสเกิร์ตมาให้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับตัดกับตัวรถนะครับที่เป็นสีบรอนซ์ได้เป็นอย่างดีพร้อมกับนี่นะครับกันสาดนะครับตรงรุ่นแจ๊สเลยนะครับผมแล้วก็ภายในมาเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับก็สำหรับภายในเจ้าคันนี้ก็อาจจะมีร่องรอยกันบ้างนะครับเพราะรถก็มีอายุประมาณ1ร่องรอยรถมือ2ย่อมมีเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับคันนี้แล้วเป็นรถมือเดียวที่สภาพบอกเลยว่าค่อนข้างอยู่ดีสมบูรณ์นะครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับตามที่ตากล้องแพนเลยสวยๆงามๆนะครับร่องรอยขีดข่วนนี่คือน้อยมากๆนะครับแล้วก็มาในส่วนของเบาะนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับที่สภาพเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีฉีกขาดนะครับผมสวยๆเลยแล้วเราเนี่ยทำการล้างขัดสีนะครับแล้วก็สปาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาแล้วในส่วนอื่นๆจะมีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเปิดเม็ดอาร์คให้ดูกันหน่อยนะครับว่าคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาเลยนะครับนี่สภาพเม็ดอาร์คครับเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมก็คือจะเปิดให้ดูฝั่งเดียวนะครับถ้าอยากเห็นในจุดอื่นๆอีกก็สามารถมาดูคันจริงได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว3แยกวัดบ่อทองนะครับแล้วก็มาในส่วนด้านท้ายมีอะไรอีกบ้างครับแน่นอนสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยด้านท้ายก็มีมาให้นะครับผมก็เซ็นเซอร์ถอยหลังถึง4จุดนะครับผมแล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับสวยๆเลยมีอะไรอีกเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับมา นี่นะครับในส่วนของการเก็บของแน่นอนนะครับแจ๊สเนี่ยเก็บได้เยอะอยู่แล้วเพราะก็เบาะที่พับได้ถึง 60 40 เนี่ยที่แบบระนาบเป็นตอนเดียวกันไป คือจะเห็นได้เลยว่าพื้นที่การใช้งานนะครับค่อนข้างกว้างและอเนกประสงค์มากๆ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับในส่วนของนี่นะครับพวกอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆนะครับจากเจ้าคันนี้แล้วเนี่ยก็คืออยู่กันครบๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่ประแจแล้วก็แม่แรงนะครับสภาพเนี่ยมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่างเนี่ยสวยๆไม่มีเคาะนะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอน ถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100%เลยนะครับมาแล้วก็ในส่วนของด้านข้างฝั่งขวามีอะไรอีกตามมาเลยนะครับก็นี่สภาพเหมือนกันเลยนะครับสวยๆเหมือนกันนะครับไม่ต่างกันเลยจากฝั่งซ้ายนะครับผม แล้วก็นี่เดี๋ยวเปิดดูภายในกันหน่อยนะครับนี่ มาสภาพเบาะด้านหลังเป็นไงนะครับก็ให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับเวลาพับเบาะไปเป็นยังไงนะครับหน้าตายังไงนะครับโอ้โหค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ถ้าใครที่ต้องการแจ๊สนะครับไม่ได้แค่ไปซิ่งแต่ต้องการไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับความอเนกประสงค์ของแจ๊สเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมาแล้วก็มาเดี๋ยวพาดูในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้หน่อยครับว่าเลขไมล์เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 104,800 เท่านั้นนะครับสำหรับรถปี 2012 แล้วเลขไมล์ประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับไมล์ประมาณนี้เราไม่มีกอไมล์กับไมล์นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับผมในส่วนออปชั่นมีอะไรอีกมาดูกันหน่อยนะครับเจ้าคันนี้นะครับมีในส่วนของ CD วิทยุ MP3 นะครับสามารถเสียบ USB แล้วก็ AUX ได้นะครับผมและถัดมานะครับในส่วนข้างๆก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะครับระบบปรับแอร์เป็นแบบ manual นะครับผมมีมาให้ 3 ตุ่มปรับง่ายๆนะครับอยู่ข้างๆคนขับปรับถนัดมือแน่นอน และถัดลงมานะครับในส่วนของเกียร์คันนี้อย่างที่บอกไปนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ manual นั่นเองนะครับมีมาให้ทั้งหมด 5 speed นะครับผมขับกันได้อย่างสนุกสนานไม่ต้องกลัวเกียร์พังนะครับค่อนข้างทนอยู่แล้วนะฮะและในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเรามีในส่วนของการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับพร้อมกับการรับประกันอีกกว่า 179 รายการไปเลย คือตรงนี้นะครับครอบคลุมหมดแล้วทั้งฟรีทุกค่าใช้จ่ายทั้งมีในเรื่องของการรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนี่ยใครที่หาคันนี้อยู่คุ้มค่าแน่นอน และคันนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเบนซิน 1,500 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ 120 แรงม้า บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเร็วแรงแน่นอนนะครับใครที่ต้องการความเร็วความแรงแจ๊สมีให้นะครับและในส่วนของสภาพเนี่ยก็เห็นได้เลยว่ามันอาจจะมีบ้างนะครับร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นร่องรอยแบบเนี่ยเหมือนเป็นคราบนะครับสีถลอกสีลอกอะไรพวกนี้ตรงนี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับสำหรับรถมือ2ในสภาพมาแบบนี้ถือว่าสวยงามแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับพวกรอยน็อตแรงต่างเนี่ยตรงฝาโปรงนะครับคือไม่มีร่องรอยล้วงแคะแกะเกาเลยนะครับไม่มีร่องรอยน็อตขยับนะครับผมฝามาสภาพสวยๆเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับพวกติ๊กเกอร์แรงต่างอยู่กันครบๆนะครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวจะจิกให้ดูเลยนะครับว่าสิ้นย่างต่างๆนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับน็อตฝั่งนี้ไม่มีร่องรอยน็อตขยับเลยมาค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็เจ้าคันนี้ครับจะเป็น Honda Jazz 1.5S โฉม GE นะครับปี 2012 นะครับมาในราคา 329,000 บาท ถ้าใครมาจากคลิปนี้แคปไปได้ในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับถ้าใครกำลังหา Honda Jazz นะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคาสภาพสวยอยู่ มาดูเป็นเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 097-182-8943 หรือจะเป็น Line แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสามารถทักมาหาเราแคปคลิปนี้ส่งให้แอดมินเราได้เลย เรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามสงสัยอะไรยังไง สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็มีอะไรยังไงก็ติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆที่เราอัปเดตสภาพอัปเดตสต็อกกันอีก เช่นเคยนะครับผมและสุดท้ายนี้ครับ Starcar รถมือสองปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ